สวัสดีครับผมช่างกอล์ฟ G-Tech Power นะครับวันนี้มาเยี่ยมสำนักงาน Soundcheck Audio นะครับอ่าวันนี้จะพามาดู แท่น Power Amp นะครับ Power Amp Class เอ บี Bridge นะครับของ ทางค่าย Soundcheck Audio นะครับ อ่าแท่นนี้จะเป็นแท่นหน้าขาวนะครับ สูง สี่จุดสอง นะครับ สี่นิ้วสองหุนนะครับ หรือ สอง ยู ครึ่งนะครับ ลึก ยี่สิบแปด นิ้วนะครับ ตัวนี้สเปคโหดนะครับ ยกคนเดียวไม่ได้แน่นอนนะครับ หลังหักหลังหัก รุ่นหลังหักนะครับหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงแท่นนี้ใช้เป็นหม้อแปลง C core ลูกคู่นะครับสองลูกลูกละ สี่พัน วี เอ สองลูก ไฟเลี้ยงวงจรนะครับไฟเลี้ยงวงจร เก้าสิบ โวลต์ ดี ซี นะครับ bridge เก้าสิบ โวลต์นะครับ อ่าเดี๋ยวพามาดูวงจรนะครับ วงจรที่ใช้ข้างใน นะครับ วงจรที่ใช้จะเป็นวงจร Hubler นะครับ จะเป็นตัวนี้เลยของช่างเพนนะครับ วงจรของช่างเพนเป็นตัวนี้เลย อ่า ทีเด็ดครับทีเด็ด ส่วน C นะครับ C filter ข้างในจะ C ภาคจ่ายไฟจะเป็นหมื่นไมโครร้อยโวลต์สิบสองลูกนะครับของซัมบ้านะครับแท่นนี้ไม่ได้เปิดฝานะครับขี้เกียจครับขี้เกียจเอาไว้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเอารูปให้ดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน
คล้ายๆตัวนี้
อ่าจะคล้ายๆชุดนี้นะครับอันนี้ชุด C ภาคจ่ายไฟนะครับเป็น
อันนี้แปดลูก
อันนี้เป็นแปดนะครับแต่ตัวข้างในเป็นสิบสองจะเป็นรีเลย์คู่นะครับรีเลย์คู่ขนานหน้า contact นะครับกันละลายนะครับ รุ่นนี้รองรับสองโอห์มนะครับ สิบแปดหรือยี่สิบเอ็ดนิ้วไว้ห้าได้ข้างละสี่ดอกครับยาวๆไปเลยนะครับสุดยอดอยู่แล้วครับอ่าโอเคเดี๋ยวพามาฟังเสียงกันนะครับ อ่าเปิดเครื่องก่อน นะครับ มัน เพลงมันลิขสิทธิ์ด้วยจัน
อ๋อฟังเซนเซอร์
เพลงเพลงมันมีลิขสิทธิ์ด้วยเพลงนี้เอาเพลงใหม่
อ๋อ
เอาโฆษณาอีกแล้ว
<laughs> อันนี้
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ อ่าโอเคเพลงมาแล้ว ข้างไหนต้นลำโพง
ตรงไหน
ข้างนี้เหรอ
หมอลำโบราณญาติคนว่าไม่ทันสมัย
อันนี้มาฟังมาฟังนะครับ
ก็แล้วแต่ตามใจ ได้
อันนี้เป็นตู้สิบห้านิ้วนะครับพี
ถาม บอกมาเจ้าดอกวาสนาเตาไปเกิดไปทางอากาศตายบ่
เอส สิบห้านิ้ว
ฟังหน้าเบสด้วยนะโลก
อายคน
เรื่องเล่น
กระจอกบอกได้สาม
อันนี้หม้อนะครับข้างในให้ดูแค่นี้พอของดีมีน้อยครับ
ก็แล้
เอามาดูหลังแท่นหลังแท่นอุปกรณ์หลังแท่นนะครับ
ว
อ่าอุปกรณ์หลังแท่นจะมีตามทั่วไปนะครับก็จะมี เอ็กซ์ แอล อาร์ มี Speakon มีแถบลำโพงแล้วก็
ยาวไปยาวไปหน่อย
jack phone ฟิวต่างๆนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้จะเป็นอย่างดีทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นขั้วแจ็คนะครับขั้วแจ็ค Speakon หรือขั้วฟิวนะครับ อุปกรณ์คัดเกรดทั้งหมดนะครับ แท่นนี้ของช่างเพนนะครับ สนใจติดต่อได้ครับ ราคาเท่าไหร่ช่างราคา
ราคาทั่วไป
ราคาสามหมื่นเก้านะครับ
อายเอาอายตายไปแล้ว
สนใจสั่งได้ครับ
เป็นแผลยังเศร้าเขาไปพุ่งพุ่งมันเยินบ่เคยบอกสักละไปบังหนาว่าบัวตะคำ
ลูกเบสตัวโตลูกเบสตัวโต
สั่งใจดำดังสีกาวาสนาไอ้มันบดเขียนจึงเสียเจ้าไอ้น้องไปดองน้ำตานองเสียน้องระจนเรื่องคนตัดต่อน้ำตาหน่อยนักแน่เจ้าที่แก้มไอ้โอ้น้องสองเตรียมระบบทำให้
ท่านท่านนี้ได้กี่วัตต์นะช่างเพน
จำไม่ได้น่าจะ สองพันกว่าวัตต์นี่แหละ
สองสองพันกว่าวัตต์ที่สี่โอห์มนะครับ สี่โอห์มได้ประมาณน่าจะจำไม่ผิดน่าจะสองพันสี่หรือสองพันห้านะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับผมก็เท่านี้แล้วไม่มีอะไรแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ